ก็ยังเหมือนเดิมนะก็เสียดายนะครับ แต่ว่าผมก็ชื่นชมนักกีฬาต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมโปแลนด์เอ้ยกับทีมเบลเยียมด้วยนะครับ ทีมเบลเยียมวันนี้เขาก็ เล่นได้ดีแล้วก็วางแผนมาดีนะนักกีฬาของเบลเยียมส่วนใหญ่ก็ตัว Key Player ก็ทำได้สำเร็จนะครับ เราก็ยังมี ข้อผิดพลาดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือเด็กๆนักกีฬา ใหม่ๆของเราเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะนะแล้วก็ได้แต้มแล้วก็ทำความสำเร็จของทักษะได้เยอะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีข้อผิดพลาดที่เราจำเป็นที่ต้องปรับปรุงนะเราได้เรียนรู้มากกับเกมนี้แล้วก็โอกาสที่เราจะทำแต้ม โอกาสที่เราจะชนะในแต่ละเซตเนี่ยเราต้องเรียนรู้ในสิ่งนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็คงคิดว่า เดี๋ยวหลังจากนี้นักกีฬาคงจะต้องมาพูดคุยกันแล้วก็discuss แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องขอไปเช็คสภาพร่างกายของนักกีฬา แต่ว่า โดยรวมแล้วทุกคนมีสปิริตที่ดี มีจิตใจที่มุ่งมั่น แล้วก็อยากจะเอาชนะในทุกๆแต้มในทุกๆเซตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็นักกีฬาที่ลงไปเล่นทุกคนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับ เราต้องดูเรื่องของรายละเอียดของ Key Player ของเราตัวหลักๆของเราที่ จำเป็นที่จะต้องจบสกอร์ อันนี้เราต้องพัฒนาตรงนี้นะแต่คิดว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาร่วมกันได้นะครับ